ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูชำนาญการ นายมนัส แก่นนอก โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 รายงานผลลัพธ์ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA นายมนัส แก่นนอก ตำแหน่งครูชำนาญการ ที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามตำแหน่ง 1.1 ภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด รวมทั้งสิ้น 26 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.2 งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งสิ้น 10 ชั่วโมง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับปรับปรุง 2560 มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร นำมาพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ มีการเผยแพร่รายวิชาให้เพื่อนครูได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติ 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงรุก โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบ 5E มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ก่อนนำไปใช้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้อง มีการเผยแพร่ให้เพื่อนครูผ่านกิจกรรมนิเทศการสอน 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้รูปแบบเชิงรุก โดยใช้กระบวนการ 5E เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และสรุปผลการจัดการเรียนรู้เพื่อรวบรวมเป็นผลงานของนักเรียน 1.4 สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อที่หลากหลาย และให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เช่น การปลูกดอกไม้ประดับเพื่อสร้างอาชีพ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ด้วยตนเอง 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และเก็บผลการเรียนรู้ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดแทรกเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผล เช่น การใช้ Google Form เพื่อพร้อมในการเรียนออนไลน์ และทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง โดยการสอนซ่องเสริมหลังเลิกเรียน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 60.71 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เช่น การศึกษาพันธุ์พืชแต่ละชนิดในโรงเรียนและชุมชน มีการบันทึกวิดีโอเผยแพร่บรรยากาศการเรียนรู้ให้นักเรียนได้สะท้อนตัวเองเมื่ออยู่ในห้องเรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้า อบรมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมหลัก 12 ประการ ในชั่วโมงคุณธรรม จริยธรรม อบรมให้ความรู้หน้าเสาธงก่อนเข้าห้องเรียน และทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน เช่น การกรอกข้อมูลส่วนบุคคล หลักฐานการประเมินผลจากปพ.5 นักเรียนสามารถติดตามคะแนนจากการเรียนการสอนผ่านระบบสคูลมิต 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็น100%ของนักเรียนทั้งหมด มีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนยากจน ประสานความร่วมมือกับครูที่ปรึกษา ผู้ปกครอง เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนในรายที่มีปัญหา อีกทั้งมีการเข้าร่วมระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามนโยบายของสพฐ.หรือระบบ MOE Safety Center เป็นต้น 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและนำความรู้มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น การอบรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา การอบรมออนไลน์ เป็นต้น 3.2 การมีส่วนร่วมและ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่ 2 ผลลัพธ์ของการดำเนินงานตามประเด็นที่ท้าทาย ประเด็นที่ท้าทาย เรื่อง การจัดการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยกระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบปฏิบัติการหรือการทดลอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ผลลัพธ์เชิงปริมาณในการพัฒนางาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 80% โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ เมื่อได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการการจัดการเรียนรู้ปฏิบัติการหรือการทดลอง ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีมโนทัศน์ทางด้านการงานอาชีพที่สูงขึ้น ข้าพเจ้า นายมนัส แก่นนอก ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ